เตรียมมันท้านรกกับเจ็ดปรากฏการณ์เดือด ที่ทำให้ Fast and Furious 9 คือขั้นสุดของหนังตระกูล Fast Fast and Furious 9 เร็วแรงทะลุนรก เก้า หนึ่ง การกลับมาของผู้กำกับจัสตินลิน ไม่มีผู้กำกับคนไหนรู้จักหนังตระกูล Fast and Furious ไปมากกว่าเขาคนนี้ ที่กำกับหนังตระกูล Fast มากที่สุดถึง ห้า ภาค หลังกำกับภาคที่ สาม Fast and Furious Tokyo Drift เป็นเรื่องแรก เขาก็เดินหน้ากำกับภาคที่ สี่ ถึง หก ก่อนที่จะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งในภาค เก้า นี้ สอง อันตรายครั้งใหม่มาจากคนในครอบครัว เมื่อหัวใจหลักของตระกูล Fast and Furious คือคำว่าครอบครัว ตลอดภารกิจในทุกภาคที่ผ่านมา สิ่งที่ตัวละครดอมของพระเอกวินดีเซล ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คือคำว่า Family เขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่รัก แต่ในภาคนี้ความเชื่อของเขากำลังจะถูกทดสอบจากการปรากฏตัวของเจคอบ น้องชายสายเลือดเดียวกัน ที่กลับมาพร้อมความแค้น และทำทุกอย่างเพื่อกำจัดพี่ชายคนนี้ สาม จอห์นซีนากับบทบาทตัวร้ายสุดเหี้ยม เมื่อ Fast and Furious 9 เพิ่มดีกรีความเข้มจัดเต็มความเดือดด้วยการมอบบทเจคอบ น้องชายของดอมให้กับจอห์นซีนาหลังเคยพิสูจน์ความแกร่งด้วยผลงานอย่าง twelve Rounds และ Transformers Bumblebee และครั้งนี้ถือเป็นขีดสุดความมัน เพราะเขาจะได้ปะทะกับวินดีเซลแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เมื่อสายเลือดเดียวกันต้องมาห้ำหั่นให้ตายไปข้าง สี่ การกลับมาของฮาน จุดเปลี่ยนของหนัง Fast หนึ่งในสมาชิกครอบครัว Fast ที่ผู้ชมตกหลุมรัก ฮาน รู้จักเขาครั้งแรกในภาคโตเกียวดริฟต์หลังผู้ชมเชื่อว่าตัวละครนี้ถูกฆ่าตายไปแล้วในภาคที่ หก จนเกิดแคมเปญทวงคืนความยุติธรรมให้กับฮาน ผู้สร้างก็สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการให้ฮานกลับมาอีกครั้งในภาคนี้ ห้า ครั้งแรกที่หนัง Fast and Furious ถ่ายทำในประเทศไทย Fast and Furious คือหนังตระกูลซิ่งที่ถ่ายทำมาแล้วทุกมุมโลก และในภาคที่ เก้า นี้ได้เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย ทั้งกระบี่ ภูเก็ต พะงัน สร้างภาพที่แตกต่างให้กับ Fast จนกลายเป็นฉากซิ่งสุดตื่นตา หก ขึ้นแท่นหนังแอคชั่นสายซิ่งทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดในเวลานั้น Fast and Furious 9 สามารถกวาดรายได้ทั่วโลกได้มากถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า ล้าน ขึ้นแท่นเป็นหนังที่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำเงินสูงสุดในอเมริกาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย เจ็ด ยาวสุดจัดเต็มสุดในจักรวาล Fast and Furious ด้วยความยาวถึง สอง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที Fast and Furious 9 เป็นหนังตระกูล Fast ที่มีความยาวมากที่สุดด้วยพล็อตที่เข้มข้น เช่นเดียวกับฉากแอคชั่นที่ทั้งเวอร์ ทั้งมัน สะใจที่สุด ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม Fast and Furious 9 เป็นหนังเดือดแห่งปีที่คุณไม่ควรพลาด เตรียมระเบิดความแรงกับภารกิจซิ่งท้านรก Fast and Furious 9 เร็วแรงทะลุนรก เก้า ปรากฏการณ์ซิ่งสะเทือนหน้าจอ ครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ทาง MONO29